ตอนนี้มายืนอยู่ที่ด่านช่องเม็กนะฝั่งลาวอ่ะเดี๋ยวจะไปปากซองนนเนี่ยรถจอดอยู่โน่นโอเคหลังจากมาปั๊ม เข้าเมืองแล้วก็ จะไปละ เอารถข้ามไปเองเลยเหรอครับ ดีมากเลย ไปเราก็จะไปรถทะเบียนจำปาสัก7348คุณแสงเป็นคนขับใช่ไหมผมนั่งข้างไหนเนี่ย
อืมเอาเปลี่ยนรถ
ไม่ไป โหไปคนเดียวเลยนะครับเนี่ย ขึ้นรถทำไมมันร้อนอ่ะ มันเป็นรถฮีเตอร์เหรอ
ตา
ไม่เย็นเลยมันร้อนหึงเลยเนี่ยคุณดูที่คุณตั้งอุณหภูมิไว้เท่าไหร่เนี่ยเพราะคุณไปตั้งอุณหภูมิฝั่งร้อน จะเดินทางจากช่องเม็กไป ปากช่อง
ปากช่อง
เมืองปากช่อง ผมมีผู้นำทางชื่ออะไรนะ
เซียนครับ
เซียนไม่ใช่แสงนะ
ครับเซียนครับ
เซียน ระยะทางที่เราจะเดินทางจากช่องเม็กเนี่ยที่ไปปากช่องเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
2 ชั่วโมงนะ
2 ชั่วโมงโอเค
ถึงไหม
งั้นเราจะเดินทางไปเลยนะครับ ด้วยรถ Hyundai H1 นะครับ แต่ว่าในเซียนคุณรู้ไหมว่าพี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเพราะพี่ตกเครื่องบินคุณกินแล้วใช่ไหม
ผมก็เหมือนกันเพิ่งไม่ได้กินเลย
ฮะตกลงยังไม่ได้กิน
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งกินได้คุณหาร้านอะไรก็ได้ที่อร่อยอร่อยแถวเนี้ยมีไหม เราจะออกจากช่องเม็กนะครับแล้วก็จะเดินทางไปกินอาหารกันที่ปากเซ เอาเป็นว่า มาเครื่องบินเนี่ยครับจากสุวรรณภูมิเนี่ย เที่ยวเช้าแล้วตกก็เลยต้องมาเที่ยวเที่ยงนะก็มาถึงนี่ก็ประมาณ นาฬิกาก็ไม่ได้ผูก
นี่3 โมงแล้ว
บ่ายโมงเอาเลขสวยมากเลย333บ่าย3 โมง 33 นาทีเวลาประเทศลาวกับประเทศไทยนี่ก็เวลาเดียวกันนะ ไม่ต้องเปลี่ยนนาฬิกา ถนนฝั่งลาวก็เริ่มที่จะนะปรับปรุง ขยายถนนมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ย คุยกับคนที่อุบลแล้วก็บอกว่าพอเครื่องบินลงเนี่ยนะเกือบทั้งลำเรือนะก็ข้ามมาลาวหมด ไม่มีคนแวะอุบลเลย นะฝรั่งมาลงอุบลนี่
เยอะแยะเลย
เลยมาลาวหมดเลยนะไม่ยอมแวะอุบลเลย แวะแค่ลงเครื่องบินเท่านั้นเอง โอ้ฝั่งลาวก็เจริญขึ้นเยอะเลยนะตอนนี้ หลังจากที่ไม่ได้มานานนะครับตอนนี้ก็ฝั่งนี้ก็เริ่มที่จะทำถนนเป็น10 เลน ไม่ใช่6 เลนแล้วมั้งคงเป็น10 เลน
<laughs>
จากช่องเม็กเนี่ยนะครับเราก็ขับรถกันมาเนี่ยจะมาเมืองปากเซเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็จะข้ามลำน้ำโขงแล้ว นะก็ เราจะแวะกินข้าวกันที่ ปากเซครับนี่ก็เป็นช่วงเวลานักเรียนเลิกเรียนพอดีเลยก็
ครับครับครับ
นักเรียนก็เดินกันสองข้างถนนเต็มไปหมด อันนี้ก็จะข้ามสะพานละ
โอ้ยเค้กนะมั้ง
เด็กนักเรียนนะ นักเรียนเมืองลาวนี่เด็กผู้หญิงก็จะนุ่งสิ้น นะนุ่งสิ้นกันตั้งแต่เด็กเลย ส่วนเด็กผู้ชายอ่ะ นุ่งกางเกง รถโดยสารระหว่างประเทศนะ ช่วงนี้ก็นะก็เป็นหน้าโรงเรียน เด็กนักเรียนก็ออกมาจากโรงเรียนกัน โอ้ ต้องใช้แบงค์อะไรอ่ะแบงค์เล็กๆคือแบงค์หมื่นใช่ไหมแบงค์5,000จะต้องมาเสียด่าน ข้ามสะพาน แม่น้ำโขง กี่บาทนะ 4,000
สองอันกัน
นี่ก็กำลังปรับปรุงใหญ่เลย มองเผินๆเนี่ยข้ามมาฝั่งลาวแล้วตอนนี้ไม่รู้สึกว่าอยู่ประเทศลาวแล้วนะครับก็เหมือนอยู่ประเทศไทยอะครับถนนหนทางก็ดีเหมือนกันเลย คือ พัฒนาตามมาอย่างรวดเร็ว ครับปั๊มน้ำมันเนี่ยสองข้างเลยเนี่ยเดี๋ยวจะต้องดูว่า ราคาน้ำมันเนี่ยที่ลาวกับประเทศไทยนี้ที่ไหนแพงกว่ากัน
บอก
ที่ลาวแพงกว่าเลย เดี๋ยวเช็คดูอีกทีนะ วัดที่อยู่ด้านบนนั้นชื่อวัดอะไรมีพระอยู่อ่ะเซียน
ผู้สเลา
วัดภูสเลา
เออ
ออกสำเนียงลาวนะภูสเลา
สเลา
ก็เป็นวัดสร้างใหม่นะ ก็ มีพระอยู่บนนั้นก็มีรถขึ้นไปได้นะ ถ้าขากลับนี่เราจะขึ้นไปดูวิวกันก็จะเห็นเลยใช่ไหมสวยเลยใช่ไหมรถขึ้นไปได้ใช่ไหม ถนนคอนกรีตอย่างดีนะ ก็จะเห็นวิวลำน้ำโขงเอาเป็นว่าเดี๋ยวขากลับก็จะดูกันแล้วกัน ช่วงนี้ไม่อยากดูอะไรแล้วอยากดูร้านอาหารก่อน <laughs> เจอร้านอาหารก่อนเป็นดี อะไรก็ได้ข้างทางนะ อันนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขง ที่ปากเซ นะครับ สะพานลาวญี่ปุ่นนะก็ญี่ปุ่นมาสร้างให้ไว้นานแล้วนะ
หลายปีแล้ว
หลายปีนะอันนี้ก็จะเห็นวิวของเมืองปากเซ อยู่ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็นะครับแม่น้ำโขง ก็อย่างที่บอกนะครับตอนนี้ปากเซเนี่ยเจริญมากเจริญขึ้นมากเลย มีโรงแรมสวยๆโรงแรมสูงๆขึ้น อีกไม่ช้าก็คงต้องขยายสะพานนี้แล้วมันสะพานแคบไปแล้ว โรงแรมที่รูปร่างสวยงามอยู่ทางซ้ายมือนั้นชื่อโรงแรมอะไรอ่ะเซียนจำได้ไหมจำชื่อโรงแรมไม่ได้นะเอาเป็นว่า
ไม่
ก็มีโรงแรมอยู่สองฝั่งของสะพานเลย
ไม่ได้ค่อยอยู่กัน
เห็นว่าเมืองปากเซอย่างที่บอกนะครับก็ นะตึกรามบ้านช่องก็เพิ่มขึ้น ฝรั่งก็เหมาตุกๆกันมาจากช่องเม็กเลย
เออ
เดี๋ยวต้องคงมีแหละชื่อเดี๋ยวขอดูหน่อยจำปาสักแกรนด์โฮเทล ข้าวก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับอันนี้ก็เข้ามาในเมืองใจกลางเมืองจำปาสักแล้วครับ หมูหมากาไก่กินได้นั่นแหละ ตลาดใหม่เมืองปากเซ ดูไปก็ไม่ต่างจาก จังหวัดใหญ่ๆของประเทศไทยแล้วล่ะครับ อักษรลาวกับอักษรไทยเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะ อยู่สัก 3-4 วันเนี่ยอ่านภาษาลาวออกแน่เลยผมว่าผมอ่านออก จึงไม่แปลกใจนะที่คนลาวอ่านหนังสือไทยได้เกือบทุกคน จะไปกินริมแม่น้ำโขงอ่ะโอเค ถ้าอยู่ฝั่งลาวเนี่ยนะครับก็นะ รถฮุนไดนี่ก็จะเป็นรถที่มีชื่อเสียงมากเนี่ยฮุนได อันนี้ที่ผมนั่งก็ฮุนไดนะ H1 ฮุนไดก็จะวิ่งกันเยอะแยะครับจะมากินข้าวริมแม่น้ำโขงเอาตรงไหนก็ว่ากันนะโอเคเซียนคงมีร้านประจำอยู่นะใช่ไหม โอ้วิวสวยมากเลยล่ะ เป็นว่าดีแล้วกินข้าวแล้วก็ชมวิวไปด้วยแถวแถวนี้มีไหมแถวแถวริมแม่น้ำนี่มีไหมผมจะได้นั่งถ่ายรูปไปด้วยกินกันตายอ่ะไม่ต้องกินเอาอร่อยเอาอิ่มอ่ะ แต่วิวสวยจัง อันนี้ก็นะขายไก่กันเป็นตะกร้าตะกร้าอย่างนี้เลย นี่ไง
ด่านช้าง
ร้านช้างโอเค ครับร้านอาหารเรือนแพ แม่โขงลานช้างนะ ก็ เราก็จะถือโอกาส มานั่งชมวิวแม่น้ำโขงกันตอนบ่ายแก่ๆอย่างนี้เลย นะครับ ก็ได้วิวที่สวยงามมาก ทั้งร้านไม่มีคนอยู่เลยอ่ะมันเปิดหรือเปล่าเอาไม่เปิดก็เดินลงไปดูก่อน
เราไปดูก่อน เปิดกลางคืนใช่ไหม
ไม่เปิดก็ลงไปถ่ายรูปอย่างเดียวก็แล้วกัน โอ้เราก็ได้เห็นวิวนะ ของแม่น้ำโขงช่วงนี้เนี่ยสวยงามเลยทีเดียว
สวย
สวยครับ ตกลงไม่ได้มากินข้าวนะมาดูวิวเพราะร้านเขายังไม่เปิดมั้ง ท่าทางจะยังไม่เปิดจริงๆลองตะโกนถามที่เซียนว่าร้านเขาเปิดหรือยัง ร้านออนอบอ้าวเลยคงยังไม่เปิดแน่ๆน้องร้านเปิดยังครับ อ๋อเปิดแล้วนะโอ้ดีใจจังนั่งตรงไหนลมเย็นๆ ก็
พัดอย่างเดียว
เห็นวิวแม่น้ำโขงก็สวยงามมากๆเลย ครับก็จะเห็นวิวของนะ ยามบ่ายที่ริมแม่น้ำโขงที่จำปาสักมุมนั่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงนู้น นะเขาก็ปลูกดอกไม้ไว้ที่ริมโขงก็สวยเลย โอเค ครับก็ชีวิตชาวประมงเล็กๆนะครับ กลางแม่น้ำโขงตรงเมืองปากเซ